ส่วนเวลาเล่นคนเดียวเนี่ย เราจะกลายร่างได้นะฮะ นี่ที่ผมเซฟไว้ ใครรู้ไหมทำไมตัวละครผมหลาดเยอะจัง ใช่ก็คือ เนี่ย สูงไม่ได้ สูงที่ไหน รู้ไหม ไม่บอก เลยแล้วผมจะไม่บอกนะฮะ เดี๋ยวผมกลายร่าง ตายเลย นี่ใครเห็นไหม โตแบบนี้แน่นอน นี่ ตายได้นะฮะ โอเค นี่ ก็ตายได้ ไม่เป็นไรหรอกครับ กูทำไม อ้าว ตีไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ผมจะมีอะไรให้บอกนะ ผมเดี๋ยวผมขอวาง อย่างมืดอ่ะ มันเหี้ยว่ะ ก็ตายเลยใช่ไหม ตาย โอเค ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครอยากเปลี่ยนตัวละครให้เขียนชื่อตามนี้เลย เพราะว่ามันได้เงินเยอะเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้หมอนี่หันมามั้ง ค่ะน้อย ตาย ตายแบบนี้ เดี๋ยวผมตายแป๊บนึง เฮ้ย แหลกมาก
You won't live to see the next day. You're mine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 .
เนี่ย คนประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชื่อไหม ใครอยากดูก็ดูได้ ใครไม่อยากดูผมไม่โชว์ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฮะ
You're mine. You're mine. You're mine.
บายบายนะอีเด็กน้อย อ่ะ ใครยังไม่รู้ ผมโชว์ก็ได้ปะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เนี่ย ชื่อมันประมาณนี้นะฮะ ชื่อมันเนี่ย ชื่อในเกมนะฮะ โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย